สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Thailand วันนี้เรามีรถไฟฟ้าสุดหรูจากจีนที่หลายคนรอคอยจะมาทำความรู้จักกันแบบละเอียดรุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นเรือธงของแบรนด์ BYD ที่ตั้งใจจะมาท้าทาย Tesla BMW และ Mercedes-Benz โดยเฉพาะนี่คือ BYD Han รุ่นปี 2026 รถซีดานพลังงานไฟฟ้าที่ไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์ล้ำยุค แต่ยังซ่อนเทคโนโลยีระดับสูงไว้เต็มคันใครที่ชื่นชอบรถไฟฟ้าที่ทั้งแรงหรูและประหยัดพลังงานบอกเลยว่าคลิปนี้ต้องดูจนจบ เพราะเราจะพาไปสัมผัสทุกมุมของ BYD Han ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกจนถึงสมรรถนะ เครื่องยนต์ภายในสุดพรีเมียมไปจนถึงราคาที่ทำให้คู่แข่งต้องหนาวแน่นอน พูดถึง BYD Han ปี 2026 รุ่นใหม่นี้ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เปิดตัวรุ่นแรกในปี 2020 ดีไซน์ภายนอกได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Dragon Face ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD กระจังหน้าแบบปิดเรียบเนียนรับกับไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมที่ใช้เทคโนโลยี Intelligent Matrix ทำให้ส่องสว่างได้ไกลและปรับองศาได้อัตโนมัติตามทิศทางของพวงมาลัยเส้นสายด้านข้างของตัวรถเน้นความเรียบแต่สง่างามมือจับประตูเป็นแบบซ่อนอัตโนมัติ เมื่อเดินเข้าใกล้จะเลื่อนออกมาอย่างนุ่มนวลส่วนท้ายรถมาพร้อมไฟเลดแบบต่อเนื่องเต็มแนวกว้างพร้อมโลโก้ BYD ที่เรืองแสงในยามค่ำคืนเพิ่มความโดดเด่นและความหรูหราให้ตัวรถได้อย่างลงตัว มาดูกันที่สมรรถนะครับ BYD Han 2026 มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 2 มอเตอร์แบบ All-Wheel Drive ให้พละกำลังสูงสุดกว่า 500 แรงม้าและแรงบิดมากกว่า 700 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.9 วินาทีเทียบเท่ารถสปอร์ตยุโรประดับหรูแต่สิ่งที่น่าประทับใจคือความนุ่มนวลของระบบ ช่วงล่างที่ปรับอัตโนมัติได้ตามสภาพถนนระบบกันสะเทือนแบบอากาศช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองให้ความสบายสูงสุดในขณะเดียวกันยังรักษาความมั่นคงขณะเข้าโค้งด้วยระบบควบคุมแรงบิดแบบอัจฉริยะ ในส่วนของแบตเตอรี่ BYD Han ใช้เทคโนโลยี Blade Battery อันเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ BYD ที่ได้รับชื่อเสียงในเรื่องความปลอดภัยและความทนทานสูงรุ่นปี 2026 นี้มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 85.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ไกลถึง 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน CLTC รองรับระบบชาร์จเร็ว ที่สามารถชาร์จจาก 30%ถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 25 นาทีเท่านั้นถือว่าเร็วมากสำหรับรถซีดานไฟฟ้าขนาดใหญ่แบบนี้ ภายในของ Han 2026 เรียกได้ว่าหรูหราระดับรถยุโรปวัสดุตกแต่งเป็นหนังแท้ Nappa ผสมลายไม้และอลูมิเนียมที่ให้ความรู้สึกเรียบหรูเบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศและนวดในตัวระบบแอร์แบบ4โซนทำงานแยกอิสระพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมแบบสัมผัสหน้าจอกลางขนาด 15.6 นิ้วสามารถหมุนได้แนวตั้งและแนวนอน รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นอกจากนี้ยังมีหน้าจอผู้โดยสารด้านหลังสำหรับควบคุมแอร์และระบบความบันเทิง เทคโนโลยีความปลอดภัยของ BYD Han 2026 ถือว่าครบถ้วนสมกับเป็นรถยุคใหม่มีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ BYD Pilot ที่รวมฟังก์ชันอย่าง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Automatic Emergency Braking และระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องรอบคันความละเอียดสูงรวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติเต็มรูปแบบเหมาะมากสำหรับผู้ที่ขับในเมืองใหญ่นอกจากนี้ BYD ยังติดตั้งระบบกรองอากาศ PM 2.5 เพื่อให้ภายในรถสะอาดและปลอดภัยต่อสุขภาพ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Tesla Model S หรือ BMW i5 จะเห็นว่า BYD Han ให้สมรรถนะใกล้เคียงแต่ราคาถูกกว่ามากจุดเด่นของ BYD คือแบตเตอรี่ที่มีความปลอดภัยสูงกว่า และต้นทุนการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเนื่องจาก BYD ผลิตแบตเตอรี่เองทั้งหมดภายในบริษัทต่างจากคู่แข่งที่ต้องพึ่งซัพพลายเออร์ภายนอก ซึ่งช่วยให้ Han มีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า สำหรับราคาเปิดตัวในตลาดจีน BYD Han 2026 อยู่ที่ประมาณ 2.3 ล้านบาทไทย หากนำเข้าไทยแบบ CBU ราคาคาดว่าจะอยู่ราว 3 ล้านบาทต้นๆ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพวัสดุและเทคโนโลยีที่ให้มาเต็มคัน โดยรวมแล้ว BYD Han 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟฟ้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะในยุคใหม่เหมาะกับคนที่ต้องการรถขับดีภายในหรูและพร้อมรองรับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล สำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่ให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับแบรนด์ยุโรปแต่ราคาย่อมเยาวกว่า BYD Han คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่คือทั้งหมดของ BYD Han 2026 รถซีดานไฟฟ้าที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในตลาดโลก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride Thailand ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกโลกของยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลกก่อนใครขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ